สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ มื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับมื้อนี้ส พาโชคก็มาที่ วัดหลวงพี่นิรนามเนี่ยนะครับมาแต่เช้านะครับมื้อนี้คนกับว่าท่าน มีหรอกครับเพราะมันยังเช้าอยู่ครับช่วงนี้ก็ได้ มีแต่พี่น้องผู้เพิ่นว่าจังหัน กับทางวัดเพิ่นก็เริ่มทยอยกลับกันไปแล้วครับ ตอนนี้พิธี ผู้ ผู้เพิ่นที่มาเตรียมงานเตรียมหยังเพิ่นก็มาแล้วล่ะครับ เพิ่นก็ทยอยกันมาเรื่อยๆ ครับ
ว่าบ่ฝันดีบ่
หยังเนาะบัดเดียวหยัง
เออ
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็เลยเดี๋ยวมาเบิ่งพี่น้องเพิ่นเหมาลอตเตอรี่ครับพี่น้อง กับมีโอ
เหมาห้มดแผงค่ะสองเก้า
เหมาไปแล้วค่ะ
เหมาไปเกลี้ยงแผงแล้วตัวนี้ครับโอ้ย
อายุเอ้ยพศเกิด หลวงพี่เพิ่นอันนี้ส่วนตัวดอกนี่หารางวัลที่หนึ่งเอามันตัวเก่านี่แหละ
เก้าหนึ่ง โอ้เอามันตัวเก่าเลยบ่หนึ่งสองเก้านี่บ่วันเกิดเพิ่นยี่สิบเก้าเพิ่นบ่ครับ
พศ
พศ
โอ้พศ
พศ
พศเล่า
พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
แมน
อายุเล่าสามสิบห้าปีแต่บ่มีแล้วเหมือนแผงแล้ว
อืมสามสิบห้าเกลี้ยงแพงแล้วอืมอืมเมา
อืมนวลผ้ารวยเมาไปจะเกลี้ยงแพง
เมาเกลี้ยงแผงแล้ว
เอาเอาเอา ครับโอ้ เอาเอาให้สาธุสาธุ
ต้องกันเนาะเอาบุญผู้ใด
ครับครับให้ร่ำรวยนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้ใดสิหยิบก้อนหมูกับเฝ้า
บอกเพื่อนคันตัวสีเอาอีหลีตัวมันสิถึกนี่สิเมียนมันสองหนึ่งซะบ่หึ
แน่สองหนึ่งมาจะใส่อีกบาทนี่
อืม อืม
โอ้หลักสองมาตลอดเนาะใครก็ว่า
อืม
สองหนึ่งกับวันเกิดมันประยุทธ์นี่
อืม นายกเข้านี่เจ้
เจ้ามักสองหนึ่งบ่
ห้าสองหนึ่งตี
ฮะ อ่าสองหนึ่งก็สอเกิด อาจารย์สออีกบ่
ว่าแล้ว
พ่อก็หมดเอาน้ำมาลงกัน
จ้า
หนึ่งสองแปดขนาดเล่นของเราอยู่สอง
ใส่นออาจารย์สอนนี่เอาจากอันก็น่าไป
อาจารย์สอจะอยู่ตัวไหนคะท่านผู้ชม เป็นกำลังใจให้อาจารย์สอหน่อย
ครับครับครับ มันใบเดียวหรือสองใบเนาะพี่น้องเนาะบ่ฝัน
กำลังใจ
ถึงรางวัลที่หนึ่งที่เห็นเราบ่บุแล้วที่เห็น
แล้ว
ยิบดูยิบดูเจ๊
คลิปเราบ่บุแล้วถึงรางวัลที่หนึ่ง
เห็นคือเก่าหน่อยล่ะวนวนเวียนเวียนอยู่น้ำวัดน้ำบ้านนี่แหละเนาะพี่
เอออย่าอยู่นี่ละใช้ละห้าสองหนึ่งห้าสองหนึ่งเออ
เอาตองอีกบ่ เอาหาสองหนึ่ง พอสอเกิดไปคือสิอ่อนกัน
<laughs> เอาห้าสองหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ซื้อตามความคิดของเจ้าของ
บ่
ซื้อตามความชอบส่วนตัวครับ
มากตัวนี้แหละติ
มักตัวนี้ละมักสองหนึ่ง
ชอบเป็นการส่วนตัวค่ะ
อะไรของอาจารย์ซอเด้อค่ะเด้อเป็นการส่วนตัวเพิ่น อะไรอยากลงทุนนำที่มาที่ไปบ่กระซิบจักหน่อยได้บ่
ครับ ครับบอกกระสิบ
มากระจัด
คันสีกระสิบตัวหนึ่งกับมันมันโบมันเลขสีออกทางล่าง อันนี้มันสีเลขล่างมันสีออกมาจังสี่ อันผู้ใดชอบตัวหนึงก็ยิบรถสิบหายใส่ผู้สิบหา
สิบห้า
สิบห้าเด้สิบห้า
สิบหาก็ออก อันว่าสองหนึ่งก็สิบหาเท่านั้นแหละ
อืมนี่สำนี่
เดี๋ยวขอเบิ่งแน่ขอเบิ่งแน่ค่ะท่านสอ
นี่เด้สิบห้า
อืม
เอาเอาหัวลงค่ะ
เออนั่นแหละมันมันตีลงเหรอ
สิบห้าอยู่ไหนล่ะสิบห้ามีให้เพิ่นบ่ล่ะ
นี่สิบห้า
มีที่ท่าน
บอกเอาสิบห้าใบ
ห้าสองหนึ่งค่ะ
แปดหนึ่งห้ามะแปดหนึ่งห้าไหมค่ะ
โอ้เพิ่นจัดเพิ่นจัด
อ่าจัดไปให้เพิ่นด้วย
ชอบเป็นการส่วนตัวนะคะ
แปดหนึ่งห้าครับเอาสองใบ
เออ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เท่านี้แหละในรอบนี้ ครับ
เออ
นะคะ
ครับนี่แหละ
ท่านผู้ชม
พี่น้องเบิ่งเอาเด้อนี่ครับผู้ใดอยากลงทุนน้ำทันสอก็ได้ครับ
อืม
แปดหนึ่งห้าครับส พาโชคจัดแหละครับแปดหนึ่งห้าครับ
อืมบ่ปิดบ่บังชัดเจน
ชัดเจนครับสส
ชัดเจนชัดเจน
พาโชคชัดเจนตลอดครับอืม ชัดเจน
อขอดูหน่อยค่ะอ้าว
เอาส่วนตัวเพิ่นเด้อนี่เด้อผู้ใดอยากจัด
ครับ
ส่วนตัวท่านสอค่ะ
นำเพิ่น ค่ะ
อืม
เอาเราว่าเราฟันดีหลาย
ครับตัวนี้เป็นเลข
อืม
เลข มันมีที่มาที่ไปอยู่
โอ้
แปด
สิบห้า
แปดหนึ่งห้าครับแปดหนึ่งห้านี่แหละครับโอเคเด้อพี่น้องเด้อ
สามตัวเลยบ่ อืม อ๋อมีที่มาอยู่ว่าซั่นว่า
ครับ ครับมันมีที่มาอยู่
มักก็ค่อยลงทุน
ครับมักก็จังคอย
บ่มัก
มาคอย
ลงทุน
ก็ผ่าน
ลงทุนนี่ท่านสอเล่าจัดเลยค่ะท่านผู้ชม
อืม
แปดหนึ่งห้าค่ะแปดหนึ่งห้า
ครับอย่าลืมเลขติดส พาโชคเด้อมันมีศูนย์
สอพาโชค
มีศูนย์มีสองมีแปดเลขติด
มีศูนย์มีสองมีแปด
ค่ะค่ะ
ครับ
ถวายถวายน้ำ
ครับ พอเดียวผลไม้มาถวายอาจารย์แล้ว
หลายมันก็เลยต้องมาม่วนมันมาผีเลยแล้ว
ครับ
เอาผลไม้มาถวายแล้วแล้ว
เอาที่สะดวกดิ
อืม ก็มีผลไม้มาถวายอาจารย์มือหนึ่งผลไม้ที่สิมาเขาร่วมพิธี
ค่ะ
ค่ะ
ครับของนวลผ้ารวยกับส พาโชค เอามารวม เอาผลไม้มารวมเพิ่นแล้วครับ
รวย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 เรางวดนี้
อืมเก็บแผงพับแผงมาดิ
ครับบาดนี้โอ้ว่าสิเอาเกี้ยงแพงก็เลย แม่ค้าเพิ่นเฝ้าไปว่าซั่นคันสิเมาก็เลยโอ้
เศร้าขายแล้วว่า
น้องข่อย
อืม
สั่นไหม
ถือคักถือแม่ไอ้ดีดิ
แม่ค้า แม่ค้าเลยหยุดขายว่าซั่นครับท่านผู้ชมครับ
มันมีแผนเนาะมันเมียนเอางวดนี้เนาะ
อืม
ไป
น้องใต้ข่อยเงี้ย
อืม
ลอตเตอรี่อีกห้าสิบใบ
ครับ
เจ้าใจไปหลับพญาย
เนาะ
อืม
โจ
ว่าแล้วพุ่นละอันหวยออกเด้อ ครับขอบคุณหลายๆคือดีโพดน้องผู้ขายลอตเตอรี่ก็ได้หวยออกจังเก็บว่าซั่นพี่น้องครับขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ
โอ้ยเก็บดอกไม้
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือผลไม้หลากใหม่ที่พี่น้องเพิ่น เตรียมมาไว้ถ้าร่วมงานเนี่ยแหละครับ
จัดเดี๋ยวสิได้ ถ้าท่านท่านแนะนำครอบครัว
ถึงน้ำถึงหยังก็
มาเลยก็เลยคนมันมาพี่
นี่แหละครับ
เดี๋ยวก็มาอีกรวมอีกของเงินเจแล้ว ไม่ได้แบกมากเรา
มีน้ำมีมีทุกสิ่งทุกอย่างครับ
ตาน้ำมันจะมาเอาน้ำน้ำ
อันนี้แม่โนโปรยท่าน
มันเลยกำลังชิว สมีกับโปรยบัวอยู่
เบิดเลยเออ สวยสวยหรูเบิดเลยกะละพึก
โอ้อันนี้ อันนี้เพิ่นเตรียมไว้ถ้าโปรยท่านครับพี่น้องครับผู้ใดมีศรัทธาก็เอามารวมได้เด้อครับนี่
เพิ่นสิมาอีกที่ละบ้านนะ จะมาอีกกันบ่
รวมได้ค่ะ
ครับเอามารวมได้ผู้ที่สิมาโปรยท่านครับ
โอ้เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ยังต้องการอยู่ครับ
บ่บ่ได้สัมภาษณ์ดอกแต่ว่าเพิ่นเบิ่งของเพิ่นน่ะ
อืม
ค่ะคนเมือง
บ่มีแนวสัมภาษณ์
ครับ
ของเพิ่น
ให้เราเดิเดี๋ยวนี้
ครับ
พักกันเฮ็ดกันเอาเอง
นี่แหละครับผู้ใดมีจิตศรัทธาอยากจะร่วมทำบุญก็เชิญได้ครับ เพิ่นสิเอามาโปรยทานในวันงานนะครับเนี่ยครับ
ในวันงานค่ะท่านผู้ชม
ครับเตรียมพี่น้องผู้ใดต้องการอยากร่วมมีส่วนร่วมคืออยากมีส่วนร่วมครับก็นำมาได้ครับเทียเท่าใดก็ได้ครับ ผู้ละ หมื่นสองหมื่น
ขวดน้ำข่อยว่าได้เลย
พันสองพันบาทสองบาทได้หมดครับแล้วแต่ศรัทธาครับ ยังไปยังมาพี่น้องก็ตาไล่น้ำแล้วเนาะขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
น่าจะมีตัวเลข
วันหนึ่งเจ็ดแล้ว
อันนี้มะละกอที่สิมารวมงานครับพี่น้องเห็นแล้วครับเห็นชัดๆเลยครับเจ็ดครับนั่น
นี่ นั่น นั่น
ครับ
แน่นอน
นั่นแน่นอนพี่น้องเอ้ย เป็นเจ็ดอย่างเนาะพี่น้องหรือสองเจ็ดบ่เหรอ เออเบิ่งไข่ๆสองเจ็ดเด้อพี่น้องเอาเอาเจ็ดห้าบ่อ้าว
นั่นมีผู้ทักแล้ว
อ๋อตาแก่บอกว่าเจ็ดห้าครับโอ้น่าจะใช่เหมือนกันเนาะเอาขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อเนี่ยโอ้เนี่ยแหละคันคันสิมาทำบุญมันมีหลอดดีครับ สวัสดีครับพ่อค่ำโอ้ว่าเห็นหน้ากันขึ้นนึงล่ะครับ
เห็นครับเห็นเห็นครับ
ว่าเห็นขึ้นนึงโอ้เมื่อคืนนี่มาอยู่นี่เมื่อคืนก็ได้เนาะ
ทั้ง เอฟ ซี เฮา
ฝันกับสีแม่นพ่อค่ำหมดแล้วฝันดีก็ได้เนาะ
ใกล้มือเพิ่นละจังฝัน
อืม
เจ้าเฝ้าฝันเป็นหัวปีหลายมัน
เอ้าทะเบียนเก้าสองอยู่ทะเบียนรถคันนั้นตัวนี้
โอ้
อ่าทะเบียน
โอ้เก้าสองมันอยู่นี่บัดใดอ่ะ
สองสองเก้าเมื่อกี้นี้เพิ่ง
เลขมงคลมันอยู่รถคันนี้พอเพิ่นมาทำบุญซุมื้อได้
อ่า ขออนุญาตส่องให้พี่น้อง เอฟ ซี แป๊บหนึ่งนะคะเก้าสองเก้า
อืม
อ่าตรงกับเลขพศเกิดพระอาจารย์พอดี
โอ้ที่เพิ่นอันพ่อสอเกิดพอดีเห็นบ่
พศเกิดเพิ่นพอดี
สองเก้ามันบ่ครับโอ้สองเก้า
แมน
สองเก้ามันตรงกับปีพ่อสอเกิดของพระอาจารย์ครับเอาเลขมงคลนี่รถคันนี้เพิ่นมาทำบุญซุมื้อครับ มาซุมื้อบ่ขาดจ้าเคียจนคำแต่ละมื้อก็ได้
ชมไปก่อนค่ะ ทางวัดเพิ่นก็กำลังเตรียมงานอยู่ผู้ใดอยากมาร่วมงานก็เรียน
มื้อนี้เราก็น้ำกล้วยน้ำอ้อยมานี่รถคันนี้ก็ได้ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงน้อฝันดีไปน้อครับ
เอ่อ
ธรรมดาอาจารย์เราฝันดีครับเกือบ
ครับ เอาถือว่าเป็นพ่อกันช่วงเศร้านะครับบรรยากาศชื่นมื่นครับมื้อนี้
ครับผม ครับผม
บรรยากาศอิ่มบุญเนาะ ครับ
เมื่อเตรียมงานเนาะครับเนาะ
ครับเอาขออนุญาตรายงานบรรยากาศสดๆ ที่บริเวณวัด พระอาจารย์นิรนามครับ เป็นการเตรียม สถานที่อ่าตอนรับงานสิรองรับงานครับ เอาหัวแผ่นกล้องมาทั้งพี่เนาะทั้งปะรำพิธี
ครับผมครับผม
ไปทาง
พี่ครับ
มันต้องครับครับนี่แหละครับ
โน้นค่ะ ไปดูไปดูงาน
นี่แหละครับเนื้องานครับเดี๋ยวอาจารย์เราเสียอธิบายให้ฟังครับ
ครับช่วงนี้ก็มื้อนี้วันที่ ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ค่ะ
มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นมือใกล้มืองานเข้ามาแล้วครับ สถานที่ตอนนี้เขาก็มีความมั่นใจว่า เกือบเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะว่าช่วงบ่ายนี่ก็สิได้ตกแต่งสถานที่หม่องนี้ เพราะว่าเจ้าภาพพานบายศรี เจ้าภาพผลไม้ เจ้าภาพทุกอย่างที่เป็นเครื่องเซ่นไหว้อยู่ในประลัมพิธีนี่ก็สิทยอยขนเข้าช่วงบ่ายครับ
ช่วงบ่ายเนาะค่ะเนาะ
ช่วงบ่าย แต่ว่าส่วนผลไม้ที่เขาร่วมพิธีนี่ ตอนนี้นี่ก็ถือว่า ยังยังเปิดรับอยู่ครับ หากมีศรัทธาบุญ
ครับมีศรัทธาก็มาได้เนาะอาจารย์เนาะครับ
ครับมีศรัทธาก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมพิธีเฮาได้ครับเพราะว่าตอนนี้สถานที่เฮาพร้อมแล้วนะครับตอนนี้ก็สิ
คือเฮ็ดไว้รองรับผลไม้หลายอยู่เนาะอาจารย์เนาะ
เหลือผู้ หลายครับเพราะว่ามันมันสิเกิดประกอบไปด้วย พานใบสีแล้วก็สิมีครับพวกก็สิมีจุดเทียนใช้มงคล
พันใบสี จุดเทียนชัยมงคลค่ะ
ครับแล้วก็สิมีพวกผลไม้ แล้วก็สิมีเครื่องไหว้นะครับมีพวกหัวหมูหัวหยังเข้ามาอีกหลายอย่าง
โอ้ครับ
ครับเพราะนั่นนี่ ส่วนผลไม้นี่ตอนนี้ก็เบิ่งแล้วก็ยังคิดคิดว่าหน่อยอยู่ครับหน่อยอยู่
โอ้
เพราะนั่นเพื่อเป็นการ
ยังต้องการยังต้องการอีกหลายเนาะอาจารย์ครับ
ยังต้องการอยู่ครับ ถ้าศรัทธาชมการถ่ายทอดสดอยู่ตอนนี้นะครับตอนนี้ก็ยังมีเวลาอยู่พอมีเวลามื้อนี้กับมื้ออื่นช่วงเช้านี่ก็ยังทันอยู่ครับเพราะนั้นถ้าหากผู้ใดอยู่ละแวกนี่ใกล้ๆนะครับพอที่มาทันพออยากมาสมทบเรื่องผลไม้สิเนี่ยก็ขอเชิญครับเป็นศรัทธาบุญร่วมกัน ครับส่วนความพร้อมนะครับด้านสถานที่นี่เขามั่นใจ และก็ความพร้อมทั้งด้านสุขภาพของท่านพระอาจารย์ที่หลายๆคนเป็นห่วง นะครับมื้อนี้ก็เห็น พระอาจารย์เพิ่นก็แข็งแรงครับสดชื่น มื้อเช้านี่ก็สีหน้าเพิ่นก็ดีเบิกบานแจ่มใส
ค่ะ
นะครับเพิ่นก็เพิ่นว่าเพิ่นดีใจนะครับตอนนี้เนาะพระอาจารย์เพิ่นก็มีความดีใจ เพราะว่าก็คงสิเป็นได้รับสื่อจากหลวงปู่นั่นแหละ ว่าสิเป็นงานหลวงปู่เพิ่นก็สิมาบอกลูกบอกหลานในทำนองนี้นะครับพระอาจารย์เพิ่นก็มีความมั่นใจมีความพร้อมเต็มร้อยครับที่สิจัดงานบวงสรวงนี่ให้สำเร็จลุล่วงด้วยดี เป็นสิริมงคลกับทุกๆคนครับ เพราะนั้นก็ขอฝากครับว่า ผู้ที่อยู่ทั้งไกล หากบ่มีเวลามานะครับมาร่วมงานก็ขอว่า ช่วงกำหนดการก็คือเริ่มจากเก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับอันนี้ก็อยากให้ทุกท่านที่อยู่ทั้งบ้านนะครับบ่สามารถมาร่วมพิธีได้ก็สามารถ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับทรงพลังจิตมาซอยกันเป็นการร่วมอนุโมทนาบุญน้ำกัน อันนี้ก็จะเป็นเกิดพลังบุญนะครับย้อนกลับขึ้นไปหาทุกๆท่านที่ได้ตั้งจิตอธิษฐานร่วมงานขึ้นกันครับอันนี้ก็เป็นเป็นบุญสายยาวๆร่วมกันนะครับเป็น ที่เปิดโอกาสให้กับทุกท่านได้ร่วมบุญแบบแบบกว้างๆไกลๆนะครับ เพราะว่าหลายท่านก็เห็นทักมาว่าอยู่ไกลว่าสามารถที่มาร่วมงานได้ทางพระอาจารย์เพิ่นก็เลยเปิดช่องนี้ให้ครับ ให้ที่เฮา อาจจะเป็นจุดธูปร่วมก็ได้ครับเป็นจุดธูปร่วมในช่วงพิธีการ นะครับอันนี้ก็เป็นครับเป็นมงคล
อยู่บ้านอยู่บ้านเนาะอาจารย์
อยู่บ้านครับ
อยู่บ้านบ่คะเนี่ย
เนาะพูดถึงว่าอ่า
แต่ละสถานที่ของทุกๆท่านนั่นแหละ
ครับ
ที่บ่สามารถมาร่วมงานได้นะครับ
ผู้ที่บ่สามารถที่เดินทางมาเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
อธิษฐานจิตเมืองน้ำช่องเอา
ครับครับครับกับผ่านช่องทุกช่องที่เพิ่นเกาะติดสถานการณ์นะครับมาถ่ายทอดสดให้พี่น้องเฮาได้รับชมกันอยู่เป็นประจำนะครับอันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับทางแอดมินเพิ่นขยันอีหลีเมื่อคืนนี่ก็เห็น สวดมนต์นะครับ
ครับผม
ช่วงกลางค่ำกลางคืนเพิ่นก็ย่างลงมาเฮ็ดข่าวอยู่เด้ครับเพราะนั้นฝากพี่น้องทั้ง เอฟ ซี เพิ่นก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้การสนับสนุนกับทุกๆช่องนะครับที่เพิ่นมาเกาะติดทำข่าวอยู่ในวัดพระอาจารย์นิรนามนะครับ เอาเพราะฉะนั้นช่วงเช้านี้แล้วก็ช่วงสายช่วงบ่าย มื้อนี้สิเป็นพิธี เตรียมการที่เข้มครับมื้อนี้คือหมายความว่าเฮาต้องเตรียมความพร้อมมองนี้
ทุกอย่างต้องให้เสร็จภายในมือนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ให้เสร็จภายในมื้อนี้ครับเพราะว่ามื้ออื่นเฮาเป็นงานแล้วเนาะ
ครับผม
เอาฝากข้าวฝากข้าวนะครับเชิญชวนสายบุญทุกท่านที่มีโอกาสอยากมาร่วมบุญก็เชิญชวนได้นะครับมื้ออื่นเนาะเอาจังใดก็ฝากบุญหาทุกๆท่านก็แล้วกันนะครับสาธุสาธ
ครุับขอบคุณหลายๆครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ ครับนี่แหละครับก็คือเสียงจากผู้ที่ประสานงานผู้ที่เพิ่นเป็น อ่า ขี้แม่นอยู่นี่แหละครับเพิ่นเป็น ผู้ที่ ทำทุกอย่างอาจารย์วิชัยครับเพิ่นทำทุกอย่างเพื่อให้งานลุล่วงไปด้วยดีครับถ้าขาดอาจารย์วิชัยก็คืองานนี่ก็คือสิเป็นไปยากอยู่ครับเพราะเราเป็น ต้นแบบที่สิ ดำเนินงานต่างๆครับ สำหรับคลิปนี้คือเฉพาะแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องครับก็ขอบคุณหลายๆครับที่พี่น้องเข้ามารับชมรับฟังถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝาก ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ